อันนี้ ที่เปลี่ยนตอนแรกนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับ เปลี่ยนแต่ ตัวลิ้นอันนี้สตาร์ทติดแล้วนะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนคอยล์มันพังไปด้วยนะครับ คือเวลาสตาร์ทติดนะครับแต่ว่า เหมือนไฟจ่ายที่สูบ ไม่ครบสูบนะครับสตาร์ทติดแล้วก็ดับนะครับ สูบ มัน ตัวคอยล์ตัวจานจ่ายมันจะจ่ายไฟไม่ครบสูบนะครับ ทำให้สตาร์ทแล้วก็ดับไปนะครับตอนแรกก็เลยต้องเปลี่ยนคอยล์ไปด้วยครับ อันนี้สตาร์ทติดปกติแล้วนะครับ นี่คือมาสรุปจากการที่ ประกอบจานเรียบร้อยแล้วนะครับก็มา test นะครับ ตอนแรก test สตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทติดแล้วก็ดับ มีเจอหลายอาการนะครับตอนนี้อันนี้ สลับ คอยล์แล้วก็ตัวจานจ่ายตัวเก่านะครับมาเปลี่ยนก็ใช้ได้ปกตินะครับ โอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ คนที่ซ่อมจานจ่ายเองนะครับขอบคุณมากครับ